สวัสดีครับ มาพบกับผม B Boy CHANNEL นะครับผมถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มี intro เลยนะ เฮ้ย ซีซั่น3แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าผมทำ intro เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี intro ก็ไอ้นี่กันไปก่อน จริงๆแล้วเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปว่า จริงๆแล้วเนี่ยณวันเสาร์เนี้ยผมจะลงคลิป1วันน่ะ วันแรกของวันที่เปิดเทอมอ่ะแต่ผมไม่ได้อัดครับ เพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนทุกคน กฎของ YouTube รอบเนี้ยมันมีผลกระทบ ถ้าเกิดผมจะทำคลิปนี้ใช่ไหม ผมก็ต้องตัดยาวเลย ซึ่ง ช่วงเนี้ยเวลามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกคน ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารเนี้ยกลับ 5:30 6 โมงอะไรเงี้ยทุกคน ผมเลยไม่ค่อยมีเวลานะทุกคน อันนี้ก็ เลยตัดสินใจว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนั้นนะทุกคน ทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าวันแรกผมทำอะไรบ้างนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งผมอยากที่จะทำแล้วก็ มีความขี้เกียจที่น้อยลงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาทำกัน แต่อธิบายก่อนว่าคอนเทนต์ที่ผมจะทำในวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ ผมทำตั้งแต่ที่ ปิดซีซั่น2แล้วนะครับ ตอนที่ปิดซีซั่น2ไปเนี่ย ผมก็ได้เริ่มวาดทันทีเลยนะครับผม ก็ผมวาดโดยการใช้นิ้วนะครับ พร้อมที่จะชมกันหรือยังครับกับการวาดรูปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ไปชมกันเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาดกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็เริ่มสเก็ตภาพตามได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ อยากใช้ดินสอคุณก็แต่ไม่มีดินสออ่ะ คุณก็สามารถใช้นิ้วได้โดยการที่วาดบนกระดาษก่อนนะครับ แล้วใช้ภาพนี้สเก็ตได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะทุกคน แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะครับ ผมก็เริ่มวาดไปเรื่อยๆนะทุกคน ในระหว่างที่วาดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนดีกว่าว่า ไอช่วงที่ผม ถอดเสื้อเนี่ย จริงๆแล้วผมก็ใส่กางเกงนะทุกคน ผมแค่ถอดเสื้ออย่างเดียวนะทุกคน คืออยู่บ้านชิวๆอ่ะ เข้าใจใช่ไหม ผมก็ใส่กางเกงแล้วก็ถอดเสื้อ ก็ปกติเวลาผมอยู่บ้านผมก็อย่างนี้นะทุกคน โอเค แล้วผมเคย ติดเหลือง1ครั้งนะทุกคน ตอนที่ ผมทำคลิปเซอร์ไพรส์ย่าคลิปนั้นน่ะ ผมโดนเหลืองนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไร คือเหมือนไม่เข็ดเนี่ยทุกคน โอเค แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็เริ่มลงสีครับทุกคน แล้วก็วาดไอ้ YouTube เนี่ยเข้าไปแทนกระดาษอันนั้นนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเซ็นเซอร์ดีไหม นี่ก็เริ่มการลงสีตาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นนะครับ อันนี้คือค่าเริ่มต้นที่เราตั้งไว้นะ แล้วหลังจากนั้นครับเราก็เริ่มวาดสีม่วงๆด้านหลังนะทุกคน แล้วอธิบายว่าเนี่ยคือที่มาของปกช่องเรานะครับผม อันนี้คือทิ้งไว้หลายวันแล้วไงที่มันเว้นว่างอ่ะ อันนี้เริ่มเปลี่ยนสีหลังนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นว่าขาดสีอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เริ่มทาเหมือนเป็นแสงด้านหลังใหม่นะครับ เปลี่ยนเหมือนพัฒนาภาพใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มทาสีใหม่เพราะรู้ว่ามันไม่เข้าเลยนะครับ จริงมันก็สวยแหละ แต่มันไม่ได้เข้าอะไรขนาดนั้นทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มเก็บ รายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะทุกคนครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ คือความที่มันทิ้งไว้หลายวันไง มันเลยมองไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ ยังไงอะ คือที่มันนานเนี่ย เพราะทิ้งไว้หลายวันเนี่ยทุกคน เริ่มต่อเลยไหม ยังอีกเหรอ โอเคมันนานแล้ว งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยอะไรกันก่อนนะทุกคน คือ จริงๆแล้วอ่ะผมจะทำเป็นเสื้อเว้ย แต่ว่าผมอยากได้ความเรียวๆความเป็นตัวผมไง ตัวผมก็คือ ผมเป็นคนขี้ร้อน เวลาอยู่กลางวันอยู่บ้านเดินไปไหน ผมก็จะถอดเสื้อเว้ยทุกคน คือผมเป็นคนที่ขี้ร้อนมากๆนะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่ามีวันไหนมีอะไรที่มันต้องไอ้นี่อย่างเงี้ย ผมถึงจะใส่เสื้อนะทุกคน อย่างตอนนี้ผมก็ใส่เสื้อ ดูดิ คนดูจะดูไง กูไม่ได้ตั้งกล้อง ก็ผมจะใส่เสื้อนะครับ ตอนนี้ยังไม่วาดอีกเหรอ มันกี่วันเนี่ย น่าจะหลายวัน โอเค ผมก็เริ่มเปลี่ยนสีด้านหลังนะครับ แล้วก็ลงด้านหลังให้เป็นเหมือนเป็นดาวๆ แล้วก็เริ่มลงแสงให้มันเหมือนเป็นดาวระยิบระยับด้านหลังนะทุกคน แล้วเก็บรายละเอียดแสงเงาครับ แล้วผมก็รู้ว่าแสงด้านหลังอ่ะมันไม่พอนะ ผมก็เริ่มวาดเงาที่นิ้วครับผม วาดไปวาดมาเรื่อยๆ วาดไปวาดมาเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เราวาดผิด เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วกัน เป็นช่วงที่ผมวาดผิด นี่ช่วงนี้เดี๋ยวดู ปั๊บลบใหม่ ผมก็ต้องวาดใหม่นะครับ ลงใหม่ แล้วผมตอนแรกจะทำเงาใต้คอด้วย แต่ผมทำไม่เป็นฮะ ก็เพิ่งหัดวาดรูปนะครับ ดิจิตอลนะ ผมวาดรูปดิจิตอลเนี่ย ถึงแม้จะไม่ใช่ภาพแรกทุกคน แต่เป็นภาพแรกที่ใช้เวลาหลายวันนะทุกคน โอเค อันนี้ผมก็เริ่มวาดลงเงาลงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ลง เปลี่ยนเงาเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยนะครับ จริงๆตอนแรกมันได้แล้วแหละ แต่ผมเบลอนะครับ แล้วก็เริ่มลงเงาลงแสงสะท้อนจากตัวผิวหนังไป แล้วก็ลงลายเซ็น แล้วก็สู่100,000 ซับด้านบนนะครับ แล้วก็เริ่มเปลี่ยนจาก แสงสีขาวเป็นสีดำนะครับ เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวนะครับ แล้วผมก็เริ่มเก็บรายละเอียดตามผมตามเลข3อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็เช่นเคยครับที่ผมก็เหมือนจะทิ้งไว้หลายวันเลยนะครับ แล้วก็มาลงสีที่หูที่ตาแล้วผมก็เปลี่ยนไม่เอานะ เพราะว่าพอทำเสร็จแล้วมันเหมือนหมีแพนด้าทุกคน แล้วก็เริ่มลงสีด้านหลังครับ แล้วหลังจากนั้นก็บันทึก โอเคครับขอโทษเมื่อกี้ด้วยนะครับ พอดีว่าผมลืมดูเฟรมนะครับ แล้วก็มันสุดวิดีโอแล้วผม ลืมใส่แถบไปทุกคน ผมก็เลยไปเข้าไปแก้ปัญหาด้วยการเข้าไปเพิ่มเฟรมครับ แล้วก็มาพูดต่อเนี่ยแหละทุกคน เพราะนั้นเสียงช่วงเมื่อกี้มันก็จะขาดแล้วผมขี้เกียจพากย์ใหม่นะทุกคนครับ และนี่ก็คือผลงานของภาพนะครับที่ ทุกคนได้เห็นกันอยู่นะครับ ที่ผมได้ปรับปรุงและใช้เวลานานมากนะ ถึงอาทิตย์ไม่เพื่อนๆไปดูคลิปปิดซีซั่นน่ะ ผมจำไม่ได้ว่าคลิปอะไรทุกคนขอโทษด้วย แต่ผม จำได้ว่าตอนท้ายเนี่ยในคลิปนั้นน่ะ ผมได้ทำการปิดซีซั่นนะครับ แล้วก็เปิดคลิปแรกนะครับ ด้วยซิทคอมครับทุกคน โอเค ก็จบคลิปกันได้เลยนะครับผมก็จะขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม คลิปใหม่เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ ผมจะไม่รับปากนะครับว่าลงวันไหนนะทุกคน แต่ผมจะพยายามลงให้มันต่อเนื่องที่สุดก็แล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมทุกท่าน บ๊ายบายครับ ไปละ บาย